นี่มึงไปตีกับใคร ไปสร้างเรื่องที่ไหนมาให้กูอีกแล้ว แต่มันทำผมก่อนนะครับแม่ มึงนี่วันๆหาแต่เรื่องให้พ่อให้แม่ มึงรู้ไหม พ่อแม่ลำบากเพราะมึง นี่มึงไปต่อยกับใครมาเนี่ย หาแต่เรื่องมาให้กู แต่มันทำผมก่อนนะครับ ชนะหรือเปล่า สูสีครับ ไม่ได้เรื่อง พรุ่งนี้ไปค่ายมวยกับพ่อ ใส่เข็มกลัดไว้ลูก ใส่ทำไมล่ะคะแม่ เวลาลูกออกไปไหนมาไหนนอกบ้าน เข็มกลัดจะช่วยปกป้องลูกจากภูตผีวิญญาณที่จ้องจะทำร้ายเด็กในท้อง เหรอคะ ว้าย กลัวจังเลยเข็มกลัด ว้าย กลัวเข็มกลัด ซะที่ไหนล่ะครับ
ขาของคุณเป็นโรคร้ายนะครับ หมอต้องตัดออก เพื่อไม่ให้ลุกลามไปอวัยวะอื่น
ไม่เป็นไรครับหมอ ถ้ามีชีวิตอยู่รอด ผมยอมครับ
วันนี้หมอมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายจะมาบอก
งั้นผมขอฟังข่าวร้ายก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ หมอตัดขาออกผิดข้างครับ ความจริงคุณเป็นโรคร้ายใส่ขาขวา แต่หมอตัดขาซ้ายออก
ไอ้หมอ แล้วข่าวดีล่ะ
คุณไม่ได้เป็นโรคร้ายครับ ห้องข้างๆเป็นครับ แต่เราหยิบแฟ้มเอกสารเอ็กซเรย์ผิด
เป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตผมเลยล่ะครับ โธ่ ไอ้ป๋อง แกจนมุมแล้ว กูรู้ว่ามึงจะเอาปืนมาจี้กู กูก็เลยสั่งคนมาเก็บมึง หืม กูก็รู้ว่ามึงจะสั่งคนมาเก็บกู กูก็เลยสั่งคนมาเก็บคนมาเก็บกู กูก็รู้ว่ามึงจะสั่งคนมาเก็บคนมาเก็บของกู กูก็เลยสั่งคนไปเก็บเมียมึง กูก็รู้ว่ามึงจะสั่งคนมาเก็บเมียกู กูก็เลยหย่ากับเมียกู กูก็รู้ว่ามึงหย่ากับเมียมึง กูก็เลยสั่งคนไปเก็บเมียน้อยมึง ที่กำลังทามาส์กหน้า The Original ใช้ดีอยู่ เฮ้ย เค กูยอม อย่าทำอะไรเมียน้อยกู ลูกแต่งงานกับเศรษฐีนี่เถอะ อายุก็ปาไป 80 แล้ว ไม่นานมันก็ตุย สมบัติทั้งหมดจะได้เป็นของลูก มันจะได้ผลจริงๆหรอคะแม่ เชื่อแม่เถอะ ไม่นานพวกเราจะได้สบายกันนะลูก ค่ะ
10 years later.
โธ่ที่รัก ทำไมเธอเอาอายุมาน้อยแบบนี้ เธอไม่น่ามาด่วนจากฉันไปเลย ไม่น่ามาด่วนจากแม่ไปเลย
10 years later.
โธ่ที่รัก เธอก็มาด่วนจากฉันไปอีกคนแล้ว ยิ้มทำไมวะ กูกาผิดแน่ๆเลย ไม่เอา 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 กาข้อนี้ดีกว่า ฮะ <laughs> ทำหน้าตาอย่างเงี้ย กูตอบถูกชัวร์ ไม่เสียชาติที่เกิดเป็นครู กูหลอกเด็กได้ <laughs> ตกทั้งห้องนะพวกมึง <laughs> นี่นี่ไอ้หนุ่ม มีอะไรครับยาย แกเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดนี่ใช่ไหม ใช่ครับยาย แกไม่เจออะไรเหรอ ไม่นี่ครับ นอนหลับฝันดี วิวก็สวยด้วย เหรอ มีอะไรเหรอครับยาย คอนโดเนี่ย เมื่อ 2-3 เดือนก่อน มีคนฆ่าตัวตุย จริงเหรอครับ จริง นอนคืนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแท้ๆ ยายไม่น่ามาเล่าเลย โอ้ย นั่นมาแล้วตัวหนึ่ง นั่นมาแล้วอีกตัวหนึ่ง ถ้ามึงเจอหรือได้ยินเสียงอะไรห้ามทัก ของที่อยู่ในบ้านมึงอย่าไปแตะต้องมันเด็ดขาด โอเค เฮ้ยเพื่อนดูนาฬิกานี่สิโคตรเก่าเลย เฮ้ยไอ้จอร์ด กูบอกมึงอย่าไปจับไง เอาไปวางไว้ที่เดิม ดูเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้เสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้จอร์ด กูบอกมึงอย่าไปทักไง ต่อไปกูจะปิดปากเงียบไปเลย เจอเด็กหลงทางน่าสงสารเนาะเพื่อน